ตลอดระยะเวลาการค้าแข้ง 19 ปีครับร็อบเบนเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกเรียกว่านักเตะกระดูกยุง นักเตะมนุษย์แก้วที่พร้อมจะบาดเจ็บอยู่ตลอดเวลา จากสถิติทั้งหมด 19 ปีกับการเป็นนักฟุตบอลเขาเจ็บไปถึง 60 ครั้ง
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ วันนี้เป็นเรื่องของอาร์เยน ร็อบเบนครับ หนึ่งในปีกความเร็วสูง หนึ่งในตำนานของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ บาเยิร์นมิวนิค เรอัล มาดริด เชลซี แต่สิ่งที่ไม่น่าสนใจก็คือตลอดระยะเวลาการค้าแข้ง 19 ปีครับ ร็อบเบนเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกเรียกว่านักเตะกระดูกยุง นักเตะมนุษย์แก้วที่พร้อมจะบาดเจ็บอยู่ตลอดเวลา จากสถิติทั้งหมด 19 ปีกับการเป็นนักฟุตบอลเขาเจ็บไปถึง 60 ครั้ง แต่เขาดูแลตัวเองอย่างไรครับในฐานะที่เป็นนักเตะที่เจ็บง่ายแล้วก็เจ็บบ่อยแบบนี้ แต่ทำไมยังยืนระยะได้อย่างยาวนาน และยังมีความยิ่งใหญ่อยู่ในตัว ร็อบเบนเริ่มต้นในครอบครัวที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลอยู่แล้วครับ คุณพ่อของเขาเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับฟุตบอลมันเลยทำให้ช่วงเวลาที่เติบโตมาเนี่ยอยู่กับฟุตบอลมาโดยตลอด เขาถูกส่งไปเรียนอยู่ในโรงเรียนฟุตบอลโดยเฉพาะเลยนะครับแทนที่จะเป็นโรงเรียนตามสายสามัญตามปกติทั่วไป ซึ่งคุณพ่อเขามั่นใจมากว่าลูกชายคนนี้ของเขาเนี่ยจะต้องเติบโตขึ้นมากลายเป็นนักฟุตบอลได้ และตั้งแต่นั้นมาครับคุณพ่อก็พยายามสนับสนุนทุกอย่างครับเป็นผู้ช่วยให้เป็นเอเจนต์เป็นคนคอยประสานงานทุกอย่างร็อบเบนเป็นเด็กที่มีฝีเท้าเร็วจัดจ้านครับและก็มีเทคนิคที่เหนือกว่าเพื่อนร่วมรุ่นเดียวกัน คุณพ่อของเขาเนี่ยส่งเข้าเรียนหลักสูตรกับนักฟุตบอลเกมรุกแบบฉบับชาวดัชครับที่มีชื่อว่า Cover Method ซึ่งเป็นหลักสูตรที่เขียนโดย Will Cover ครับโดยเอาต้นแบบมาจากสไตล์การเล่นของเปเล่และดิเอโกมาราโดน่าครับเอามาวิเคราะห์แล้วก็หาจุดแข็งมารวมกันครับจุดประสงค์ก็คือทำให้ผู้เล่นเกมรุกเนี่ยมีความสามารถเพิ่มขึ้นอีก 5 ข้อใหญ่ๆครับ 1 คือการครองบอลครับ 2 คือการรับส่งบอลครับ 3 คือความสามารถเฉพาะตัวในการดวลเดี่ยว 4 speed ครับและ 5 การจบสกอร์ทั้ง 5 ข้อเนี่ยนะครับถือว่าเป็นลายเซ็นของนักเตะปีกในทีมชาติเนเธอร์แลนด์เลยครับแต่ตามปกตินะครับไอ้หลักสูตรนี้เนี่ยจะใช้ในเด็กอายุระหว่าง 8-12 ปี แต่ความโดดเด่นของร็อบเบนเนี่ยเขาได้รับเรียนหลักสูตรตั้งแต่อายุ 6 ปีครับแล้ววันหนึ่งครับตอนนี้เขาอายุ 16 ปี ก็มีเสียงโทรศัพท์มาจากคุณแม่โทรบอกว่ารีบกลับบ้านด่วนเพราะที่บ้านเนี่ยมีตัวแทนจากสโมสรโกรนิงเกนรออยู่ครับร็อบเบนเล่าให้ฟังว่าตอนย้ายไปไม่ได้คาดหวังเลยครับเพราะว่าอายุยังน้อยนะฮะแต่พอไปถึงปุ๊บโค้ชก็เรียกขึ้นทีมชุดใหญ่เลยครับแล้วก็ให้โอกาสนั่งสำรองทันที หลังจากนั้นเขาถูกส่งลงสนามครับเขาโด่งดังภายในข้ามคืนครับได้รับการสนใจจากบรรดาสื่อมวลชนได้ลงในสกู๊ปข่าวได้ออกในไฮไลท์ในโทรทัศน์มันเริ่มง่ายๆแบบนั้นเลยครับแต่จุดเริ่มต้นด้วยสไตล์การเล่นที่เป็นปีกมีความเร็วเลี้ยงบอลแบบนี้มันต้องเจอด่านทดสอบอยู่แล้วครับทุกครั้งเวลาลงสนามแล้วเจอบรรดาเด็กๆเหล่านี้ทักษะคล่องแคล่วเลยนะครับเรียกได้ว่ามันเป็นเป้าหมาย สำหรับกองหลังจอมโหดอยู่แล้วครับในการจะสกัดกั้นการเสียบให้คว่ำทำยังไงก็ได้ครับให้หยุดให้ได้ซึ่งโรเบนโดนตั้งแต่วันแรกครับที่เริ่มต้นแต่ในช่วงนั้นเนี่ยมันก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะทำให้เขานั้นกลายเป็นนักเตะที่บาดเจ็บบ่อยครับโรเบนบอกว่าเป็นเรื่องปกติครับที่เจอแบบนี้แต่ตอนนั้นมันอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังเด็กอยู่ด้วยครับมันก็เลยเอาตัวรอดได้ง่ายขึ้นแม้ว่าจะโดนเตะโดนอะไรก็ตามแต่การฟื้นฟูทุกอย่างมันเร็วครับมันง่ายสภาพร่างกายยังดีอยู่หลังจากนั้นพัฒนาการก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับเขาย้ายจากโกรนิงเกนไปอยู่กับ PSV Eindhoven แล้วกลายเป็นดาวเด่นของทีมครับเขาบอกว่าสบายมากครับกับการเล่นในลีกฮอลแลนด์พาบอลไปในพื้นที่อันตรายแล้วก็หาบอลเปิดเข้าสู่กรอบเขตโทษซึ่งตรงนั้นก็อาจจะมีเพื่อนร่วมทีมอย่างมาเตยาเคสมันกองหน้าชาวเซิร์ฟที่กำลัง top form ยิงประตูให้แต่จุดย่างก้าวสำคัญคือการย้ายจาก PSV มาอยู่เชลซีครับในปี 2004 ด้วยค่าตัว 12 ล้านปอนด์แน่นอนครับโรเบนหมายมั่นปั้นมือว่าจะแจ้งเกิดให้ได้ครับเพียงแต่ว่าลีกอังกฤษนั้นหนักหน่วงกว่าที่เขาคิดแค่ลงเล่นในเกมอุ่นเครื่องครับก็เจ็บพักไป 3 เดือนโดนโอลิเวียดากูอัดเข้าใส่โรเบนย้อนให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเขาอายุ 20 ปีครับเขาคิดว่าผมเนี่ยเตรียมพร้อมให้ดีกว่านั้นเพราะโค้ชอย่างมูรินโญ่เนี่ยคาดหวังจากตัวคุณมากๆแน่ๆแต่พอไปถึงปุ๊บเขารู้เลยครับว่าโอ้โหมันแตกต่างกันเยอะมากครับต้องอึดขึ้นต้องแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็ต้องเร็วขึ้นด้วยเขาเล่าให้ฟังว่าในการเจ็บครั้งแรกที่สำคัญนะครับที่ทำให้เขาพักไปถึง 3 เดือนจากเกมอุ่นเครื่องเนี่ยนะครับที่โดนโอลิเวียดากูอัดเข้าใส่นะครับหนักหน่วงมากครับมันเป็น 3 เดือนที่ทรมานมากๆแล้วพอกลับมาเขาก็ต้องเจอแบบเดิมครับทุกสัปดาห์ครับคู่แข่งจ้องจะหยุดเขาด้วยการทำฟาวล์ด้วยการเตะด้วยการทำยังไงก็ได้ครับเพื่อหยุดให้ได้และตอนนั้นน่ะเขาก็เหมือนแบบเป็นเด็กที่ยังหัวดื้ออยู่ครับยังเถนตรงที่จะพยายามเลี้ยงผ่านให้ได้จะเอาชนะให้ได้มันเลยเป็นเหมือนประตูที่เปิดรับความสุ่มเสี่ยงครับในเรื่องของการบาดเจ็บข้อเท้าบ้างเข่าบ้างสะโพกบ้างจากเด็กเทพในฮอลแลนด์ที่ไม่เคยได้รับบาดเจ็บสักครั้งเลยนะฮะแต่พอย้ายมาอยู่อังกฤษปุ๊บโดนตั้งแต่วันแรกโอเคครับความสำเร็จของเขากับเชลซีถือว่าเป็นรูปธรรมครับได้แชมป์พรีเมียร์ลีก2สมัยลีกคัพ2สมัย FA คัพอีก1สมัยแต่ในทางกลับกันครับโชเซ่มูรินโญ่รู้สึกว่าความสม่ำเสมอในการลงเล่นของโรบเบนมันมีน้อยเกินไปและไม่สามารถจะเป็นนักเตะที่สร้างประโยชน์ให้กับทีมได้ในระยะยาวครับโรบเบนยอมรับเลยครับว่าทำงานกับมูรินโญ่เนี่ยยากมากเป็นพวกที่ไม่ชอบนักเตะเจ็บออดๆแอดๆซึ่งตัวเขาเป็นแบบนั้นครับเจ็บอยู่ตลอดเวลาแทบไม่เคยลงเล่นอย่างต่อเนื่องเลยแล้วยิ่งลีกอังกฤษเนี่ยโอ้โหโปรแกรมหนักมากครับปลายปีเจอช่วงคริสต์มาส Boxing Day อัดยาวไปถึงช่วงปีใหม่เนี่ยพอกลับมาได้ลงเล่นได้สักพักก็เจ็บอีกแล้วมันจึงเป็นเหตุครับที่ทำให้เชลซีนั้นขายโรบเบนให้กับเรอัล มาดริดครับในปี 2007 แน่นอนครับสโมสรใหม่ลีกใหม่ประเทศใหม่โรบเบนคาดหวังว่าเอาละที่นี่แหละจะเป็นจุดที่ทำให้เขาเติบโตขึ้นมาให้ได้แล้วความดุเดือดในเกมลีกมันก็อาจจะลดระดับลงครับไม่มีแบบเตะโหดเตะหนักเหมือนในพรีเมียร์ลีกแล้วแต่สุดท้ายมันก็มาจนได้ครับมันเกิดขึ้นในช่วงปลายฤดูกาล 2007-2008 ครับเจ็บเข่าอีกแล้วแล้วก็คราวนี้เจ็บต่อเนื่องเลยครับอีก 4 เดือนพลาดไปหมด 10 เกมในช่วงปลายซีซั่นพอปีถัดมาก็มีการเปลี่ยนแปลงในโครงสร้างของเรอัล มาดริดครับฟลอเรนติโน เปเรสเข้ามาเป็นประธานสโมสรและต้องการจะสร้างทีมด้วยนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ครับเพราะฉะนั้นจำเป็นต้อง หางบประมาณนั่นก็คือการขายนักเตะเก่าออกไปครับแล้วก็ไปลงทุนซื้อนักเตะใหม่สุดท้ายซัมเมอร์ 2009 ครับโรเบนย้ายไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิคซึ่งจริงๆแล้วอาการบาดเจ็บมันก็ยังติดตัวอยู่เรื่อยๆเขาพยายามจะหาวิธีที่ทำให้ตัวเองบาดเจ็บน้อยลงนะครับหลากหลายวิธีครับเช่นการทำสมาธิก่อนเกมแล้วก็ทำยังไงได้ครับเพื่อลดการปะทะมันเลยเป็นเหตุที่ทำให้โรเบนนั้นเคยถูกร้องเรียนว่าเป็นนักเตะจอมพุ่งเพราะเขาพยายามจะ save ตัวเองเนี่ยแหละครับเพื่อไม่ให้โดนเตะไม่ได้โดนปะทะให้มันมากขึ้นเพราะว่ามันสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้เขานั้นมีการบาดเจ็บเขาเล่าต่อนะครับบอกว่ามันเป็นช่วงเวลาที่พยายามทำความรู้จักกับร่างกายตัวเองให้ดีขึ้นครับพยายามหาวิธีการดูแลหลีกเลี่ยงการปะทะให้มากที่สุดนักเตะแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกันครับบางคนไม่เคยบาดเจ็บเลยแต่กับผมเนี่ยมันเป็นคนละแบบเพราะฉะนั้นผมเลยต้องทำสิ่งที่แตกต่างกับคนอื่นเยอะครับต้องดูแลตัวเองมากกว่านักเตะคนอื่นทั่วๆไปแต่ว่าช่วงที่มันเจ็บแล้วก็กลายเป็นข้อพิพาทมันเกิดขึ้นในช่วงปี 2010 ครับซึ่งเป็นข้อพิพาทระหว่างต้นสังกัดของเขาครับก็คือบาเยิร์นมิวนิคกับสมาคมฟุตบอลของเนเธอร์แลนด์ตอนนั้นเนี่ยเขาถูกเรียกตัวไปติดทีมชาติและปรากฏว่าเจ็บจากเกมทีมชาติเจ็บเอ็นร้อยหวายครับต้องพักยาวอีก 3 เดือนคาซานโรเมนิเก้ครับบริหารของสโมสรเสือใต้เนี่ยโกรธมากครับบอกว่าพวกเขาต้องชดใช้เราครับชดใช้เราด้วยเงินก้อนโตเพราะนี่เป็นอีกหนึ่งครั้งครับที่พวกเขาเอานักเตะของเราไปเจ็บจากเกมทีมชาติเรื่องนี้เนี่ยถกเถียงกันอยู่พักใหญ่เลยครับจนสื่อในเนเธอร์แลนด์เนี่ยตั้งฉายาแนวล้อเลียนให้กับโรเบนครับบอกว่า The Glass Man ก็คือมนุษย์แก้วครับนิดๆหน่อยๆก็เจ็บแล้วเจ็บอยู่นั่นแหละซึ่งสำหรับตัวเขานะครับโรเบนบอกเป็นเรื่องใหญ่มากครับเขาไม่ชอบเลยครับไม่ชอบที่โดนล้อเลียนหรือถูกจิกกัดแบบนี้แล้วก็ยังโกรธตัวเองด้วยซ้ำไปว่าทำไมร่างกายตัวเองมันเจ็บง่ายอย่างนั้นเพราะผมรู้สึกว่าผมควรต้องป้องกันตัวเองบ้างจริงๆผมไม่ได้อยากเจ็บพร่ำเพรื่อแบบนั้นหรอกมันเป็นคำพูดหลอนประสาทที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้ผมรู้ว่าร่างกายของผมมีอะไรผิดปกติที่มันเจ็บง่ายเนี่ยนะครับต้องเรียนรู้ในร่างกายของตัวเองครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นการบาดเจ็บครั้งนั้นครับจึงเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญโอเคครับตามปกติแล้วเขาก็คงไม่ได้แบบลงเล่นตลอดทั้งซีซั่นอยู่แล้วนะฮะแต่กลับกันครับเมื่ออายุมากขึ้นเขากลับเล่นได้ดีขึ้นจากเหตุผลหลายๆอย่างนอกจากการตั้งสมาธิให้กับตัวเอง save ตัวเองเขายังมองไปถึงเรื่องของการรักษาตัวนอกสนามด้วยครับการรักษาตัวนอกสนามเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่สมัยอยู่ที่เรอัล มาดริดครับเขาได้รู้จักกับนักกายภาพบำบัดของทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับที่ชื่อว่าชูลาลิงครับแล้วทั้งคู่เนี่ยก็เป็นเพื่อนซี้กันซึ่งหลังจากที่เจอกับคุณหมอชูนะครับในปี 2009 ร็อบเบนก็กลับมาลงสนามได้ในเกมลีกมากที่สุดในรอบ 5 ปีครับคุณหมอนะครับบอกว่าสำหรับนักฟุตบอลแล้วนะครับบางครั้งเราต้องศึกษาครับว่าร่างกายของเราเนี่ยมีโครงสร้างอย่างไรครับแล้วค่อยเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเขาซึ่งแน่นอนครับแต่ละคนไม่เหมือนกันเมื่อหายเป็นปกติแล้วเขาจะกลับมาเป็นขวัญใจของใครอีกหลายคนและการลงทุนของเรอัล มาดริดคุ้มค่าแน่ๆกับนักเตะคนนี้นั่นคือสิ่งที่คุณหมอชูเคยบอกไว้ครับนอกจากนี้ครับโรเบนยังรู้จักกับหมอนวดสายจับเส้นแล้วก็กล้ามเนื้ออีกหลายคนครับตั้งแต่อยู่ที่สเปนซึ่งเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญครับที่ทำให้เขายืนระยะในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพยาวนานเกือบ 20 ปีโรเบนเล่าให้ฟังว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของหมอจับเส้นเนี่ยมาตั้งแต่ปี 2009 แล้วครับเขาบอกผมว่าร่างกายของผมเนี่ยเหมือนรถฟอร์มูล่าวันเร็วมากครับแต่ถ้ามีน็อตตัวเล็กๆที่ขันไม่แน่นสนิทแล้วก็รับรองครับเครื่องระเบิดแน่เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อของผมต้องทำงานให้ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็ต้องขอบคุณคุณหมอ ทุกๆคนครับที่ทำให้ผมมาถึงจุดนี้ได้ และยิ่งไปกว่านั้นครับพอย้ายมาอยู่ที่มิวนิกครับจุดเปลี่ยนอีกหนึ่งคนก็คือฮันส์วิลเฟลมมุลเลอร์โวฟาร์ดหรือที่เรารู้จักกันในนามของหมอเทวดานั่นแหละครับดรโวฟาร์ดเล่าให้ฟังครับบอกว่าจำได้เลยครับวันแรกที่อุลิเฮเนสติดต่อมาบอกว่าเรากำลังจะซื้อนักเตะคนนี้คุณหมอช่วยไปดูหน่อยสิว่าร่างกายของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงมันคุ้มค่าต่อการที่จะเสี่ยงหรือเปล่าเพราะว่าจากข่าวสารที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่เจ็บง่ายเจ็บบ่อยเหลือเกินแล้วคุณหมอก็ไปตรวจครับซึ่งพอเจอครั้งแรกแล้วตรวจดูอะไรนิดหน่อยครับคุณหมอก็หันไปบอกกับอุลิเฮเนสเลยว่าจ่ายเงินซื้อได้เลยส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บเนี่ยผมรับผิดชอบเองคุณหมอเทวดาเล่าต่อครับว่าการดูแลนักเตะอย่างโรบเบนเนี่ยต้องละเอียดมากครับเขาเป็นเครื่องยนต์ที่เร็วและแรงดังนั้นทุกอย่างที่ทำกับเขาจะต้องถูกต้องผมตรวจเขาทุกครั้งก่อนที่จะถึงวันแข่งขันเขาต้องผ่านเกณฑ์ของผมถึงจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้แล้วสถิติการเล่นของโรบเบนในช่วงที่อยู่กับบาเยิร์นมิวนิกก็สูงขึ้นเรื่อยๆครับเขามีส่วนร่วมเกือบทุกเกมครับมีเพียงซีซั่น 2010-2011 ครับที่ลงเล่นน้อยหน่อยครับไม่ถึง20 นัดแล้วก็มี 2012 ถึง 2013 ครับที่อาจจะเสียตำแหน่งให้กับเด็กดาวรุ่งที่ชื่อว่าโทมัสมุลเลอร์ทำให้ขาดช่วงไปแต่อย่างไรก็ตามครับภาพโดยรวมเขาคือนักเตะคนสำคัญครับไม่ว่าจะมีการบาดเจ็บรบกวนขนาดไหนก็ได้รับสัญญาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงซัมเมอร์ 2019 นั่นแหละครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยอายุเขาไประดับ 34-35 แล้วนอกจากสไตล์การเล่นและการดูแลร่างกายแล้วโรบเบนยังพยายามสร้างแรงกระหายให้กับตัวเองตลอดครับพยายามทำให้ตัวเองนั้นฟิตขึ้นเพื่อลบคำสบประมาทว่าเขาไม่สามารถลงเล่นต่อเนื่องได้สิ่งที่เขาอยากพิสูจน์มากที่สุดก็คือไม่อยากถูกเรียกว่า the man of glass เนี่ยแหละครับเขาบอกว่าจริงๆก็เพิ่งจะเข้าใจนะว่ามันไม่ได้เกี่ยวว่าผมอ่อนแออะไรเลยกับฉายานะผมแค่มีร่างกายที่บอบบางในบางช่วงเวลาครับเมื่อโตขึ้นผมก็รู้ว่าผมไม่ได้ทำผิดอะไรเลยครับไม่ได้มีอะไรที่มันผิดพลาดเลยแต่ร่างกายมันเป็นแบบนี้คุณก็ต้องแค่ดูแลให้มันมากขึ้นซึ่งมันอาจจะเป็นการดูแลที่มันแตกต่างจากคนอื่นแต่ก็ต้องทำครับซึ่งณถึงปัจจุบันโรเบนบอกว่าผมก็รู้สึกภาคภูมิใจนะครับที่พิสูจน์ตัวเองได้ว่าสุดท้ายแล้วผมสามารถยืนระยะในการเล่นอาชีพได้ถึง 19 ปีต่อให้ถูกเรียกว่าเป็นมนุษย์แก้วช่วงคนสุดท้ายเขาย้ายกลับมาอยู่ที่โกรนิงเกนอีกครั้งหนึ่งครับเคยมีนักข่าวไปถามเขาว่ามีอะไรแตกต่างบ้างจากวันแรกตอนอายุ16ที่มาอยู่โกรนิงเกนกับตอนนี้ที่อายุ35โรเบนบอกว่าแก่ขึ้นแล้วก็เส้นผมบางลงเท่านั้นแหละครับและในช่วงโค้งสุดท้ายตอนที่อยู่กับโกรนิงเกนนะครับเขาเจ็บเพิ่มอีก4ครั้งเบ็ดเสร็จรวมทั้งหมดเนี่ยตลอดอาชีพการเป็นนักฟุตบอลอาชีพอาร์เยน ร็อบเบนเจ็บ60 ครั้งครับนี่คือตัวเลขที่ไม่ธรรมดาครับและมันเป็นตัวเลขที่ไม่มีใครอยากได้ด้วยแต่เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วคุณต้องรับมือกับมันให้ได้แล้วก็ก้าวข้ามมันให้ได้ซึ่งตลอดระยะเวลาการเป็นนักฟุตบอลมา19 ปีอาร์เยน ร็อบเบนมีช่วงเวลาแบบนี้ครับเจ็บซ้ำๆซากๆเจ็บออดๆแอดแอดแต่ทุกครั้งเขากลับมาได้เสมอตรงนี้แหละครับคือเรื่องสำคัญไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคหนักหนาอะไรมากมายมันอยู่ที่ว่าคุณรับมือกับมันได้หรือเปล่าซึ่งชีวิตของอาร์เยน ร็อบเบนมันบอกกับพวกเราครับว่าเขารับมือมันได้ครับและเขาเอาชนะมันได้ด้วยต่อให้มันจะมีเสียงพูดถึงแบบกระดูกยุงมนุษย์แก้วแต่สิ่งที่เขาทำไว้มันก็บ่งบอกครับว่าจะเป็นแก้วที่บางขนาดไหนไอ้แก้วใบนี้มันก็กลับมาโลดแล่นบนสนามหญ้าได้เหมือนเดิมนี่คือความยิ่งใหญ่ของนักเตะคนนี้ครับอาร์เยน ร็อบเบนครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่ชื่นชมคอนเทนต์ของเรานะครับผ่านทางช่องทางของ Main Stand Thailand นะครับตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก 500,000 ซับแล้วอยากถึงเร็วๆนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกับช่องของเราด้วยนะครับรวมถึงช่องทาง podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับแล้วก็ถ้าใครพลาดคอนเทนต์ดีๆนะฮะเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายครับตามเข้าไปดูได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ